ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับวันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่ครับเนื้อเน้นๆกันอีกเช่นเคยนะครับ 7 คู่นี้หลายลีกเลยนะครับวันอาทิตย์เตะกันหลายคู่ทีเดียวสำหรับทางด้านของฟุตบอลนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของสเปเซียกับเวโรนาในศึกหนีตกชั้นนะครับ เพลย์ออฟวันนี้เป็นทางด้านของสเปเซียกับเวโรนาครับคู่ 2 เป็นทางด้านของฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับทเวนเต้เจอกับทางด้านของสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมนัดแรกเจอกันมาเนี่ยเสมอกันในบ้านของรอตเตอร์ดัมมา1-1นะครับนัดนี้ก็ต้องมาดูว่าทีมไหนนะครับจะชนะนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับโบโด กลิมท์ครับทีมขวัญใจมหาชนวันนี้เจอกับทีมท้ายตารางอย่างฮามคามนะครับ อีกหนึ่งคู่ครับในลีกนี้นะครับเป็นทางด้านของออสแกนแลนด์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ติดตามกันอยู่นะครับสำหรับโมนะครับไปกันที่ทางด้านของสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นฮัคเค่นครับเจอกับทางด้านของมอลบี้นะครับคู่ 2 เป็นทางด้านของยอร์การ์เด้นครับเจอกับทางด้านของนอร์โคปิ้งนะครับ2คู่นะครับแล้วก็ อีก1คู่ครับคู่สุดท้ายของเราเป็นทางด้านของ เอชเจเค เฮลซิงกิครับวันนี้เจอกับของง่ายเลยครับเจอค็อตก้านะครับทั้งหมด7คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เป็นแชมป์ที่3นะครับคว้าทริปเปิลแชมป์ในปีนี้ไปได้สำเร็จนะครับทางด้านของเป๊ปกัวเดล่านะครับล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จนะครับคว้าบิ๊กเอียร์ไปได้ในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่พลาดมาหลายฤดูกาลนะครับต้องแสดงความยินดีไว้ก่อนนะครับทางด้านของผลงานนะครับ4คู่เมื่อคืนที่ให้ไว้หน้าช่องของเรานะครับคู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับกับลูกครึ่งนะครับคู่นี้เนี่ยเหลาร้อยหลาให้รองที่อินเตอร์มิลานนะครับลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปนะครับแต่ทางด้านของแมนซิตี้คว้าแชมป์ไปนะครับชนะไป1-0คู่ 2 เป็นทางด้านของเมาโมกับวาราโมนะครับคู่นี้เมาโมเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกกับ1ลูกนะครับให้ต่อที่เมาโมนะครับก็เป็นไปตามคาดครับเมาโม แกร่งเหลือเกินครับหลังจากที่โดนนำไปก่อนก็กลับมาทวงคืนได้ถึง3ลูกนะครับเอาชนะไป3-1คู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของคักมากับทางด้านของเดเกอร์ฟอร์ดนะครับคักมาในบ้านก็แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกครับนำไปตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ย2-1ครึ่งหลังทำไรกันไม่ได้ครับทางด้านของเจ้าบ้านชนะไป2-1นะครับคู่ที่3เป็นทางด้านของวาเบิร์กกับทางด้านของฮามสตาร์ดนะครับคู่นี้ก็ให้รองที่ฮามสตาร์ดนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของทีมเยือนครับฮามสตาร์ดเอาชนะไปได้2-1คู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปนะครับหน้าช่องของเรา4คู่วันนี้เข้ากันเป็นแบบเต็มๆครับเต็มตุงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับมาตามกันต่อครับ สำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของ VIP ทีเด็ดของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ Line แอดครับ @ ครับ 100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทีเด็ด VIP ฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับบทวิเคราะห์รวมถึงทางด้านทรรศนะเพิ่มเติมนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับใน LINE แอดของเราครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของศึกเพลย์ออฟหนีตายนะครับหนีตกชั้นระหว่างทางด้านของสเปเซียกับเวโรนานะครับเตะกันสนามกลางนะครับคู่นี้เจอกันมา 10 นัดหลังครับสเปเซียชนะไป2ครับเสมอ2ทางด้านของเวโรนาเนี่ยเอาชนะได้ถึง6นัดนะครับ เปิดแฮนดิแคปมา10นัดนะครับสเปเซียทำเงินไป3เจ้าไป1ทางด้านของเวโรนาทำเงินไป6นัดนะครับวันนี้ราคาก็เอียงมาทางด้านของเวโรนาพอสมควรนะครับเพราะว่าทางด้านของสถิติที่เจอกัน head to head เนี่ยเวโรนาดีกว่านะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับในลีกที่ผ่านมานะครับทางด้านของสเปเซียเจ้าบ้าน ดูดีกว่านะครับ4นัดหลัง5นัดหลังชนะ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโรม่านะครับแพ้มา 2-1 ก่อนหน้านั้นครับแพ้กับโตริโนในบ้านครับ 4-0 เสมอเลเช่ครับชนะทางด้านของเอซีมิลานในบ้านนะครับแล้วก็ไปเยือนเครโมเนเซ่แพ้มา 2-0 นะครับช่วงหลังยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับที่ยิงได้เยอะๆก็คือยิงเอซีมิลานนะครับ2-0ครับด้านของเวโรนาบ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเอซีมิลานแพ้มา 3-1 นะครับยิงได้ทุกนัดนะครับช่วงหลังที่ผ่านมานี้นะครับก่อนหน้านั้นเสมอเอมโปลีในบ้านครับ1-1 แพ้ให้กับอาตาลันตาครับ 3-1 แพ้โตริโน่ 1-0 ในบ้านนะครับไปเยือนเลเช่ชนะได้1-0 นะครับโดนอินเตอร์ถล่มไปถึง 6-0 นะครับช่วงหลังเนี่ยยังไม่ค่อยทำเงินให้เท่าไหร่นะครับเปิดแฮนดิแคปมาแพ้ไป4นัดติดแล้วนะครับทางด้านของเวโรนาไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของเวโรนาครับเปิดราคามาที่เสมอน้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่2ลูกเต็มน้ำขาวเช่นกันนะครับคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยยิงกันเท่าไหร่นะครับผลงานกองหน้าเกมรุกไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับราคารองเป็นทางด้านของเวโรนาครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำล้นนะครับทางด้านของสเปเซียอยู่ที่น้ำบวก10คู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเวโรนาเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรนะครับแต่ไม่ถือกับว่าขาดอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าทางด้านของสเปเซียครับน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ ในฐานะที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับในช่วงหลังที่ผ่านมาในลีกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตรองไปที่สเปเซียครับราคาปปครับน้ำบวก10ครับจากนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของ เอฟซี ทเว้นเต้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมนะครับใน เลกที่2นะครับเลกแรกเนี่ยเสมอกันมาในบ้านของรอตเตอร์ดัมใน1-1ครับก่อนหน้านั้นนะครับผลงานที่เจอกันเนี่ยก็ยังเป็นการเสมอกันในบ้านของทเวนเต้ครับ ในการอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดนะครับที่ทเวนเต้ชนะได้เนี่ยชนะในบ้านนะครับ2-1นะครับ ส่วนมากก็จบท้ายด้วยการเสมอครับแล้วก็สกอร์ต่ำด้วยนะครับในคู่นี้นะครับนัดที่แล้วก็สกอร์ต่ำครับ10 นัดหลังที่เจอกันนะครับทางด้านของทเวนเต้ชนะไป4เสมอกัน4ครับ ทางด้านของลอตเตอร์ดัมนะครับชนะได้2ครั้งนะครับ10 นัดหลังที่ผ่านมา ราคาแฮนดิแคปที่เปิดมานะครับก็ยังถือว่าเจ๊ากันอยู่นะครับทเวนเต้ทำเงินไป5ครับสปาร์ตักลอตเตอร์ดัมทำเงินไป5นัดเช่นกันนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของทเวนเต้นะครับ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเสมอกันมานัดล่าสุดก่อนหน้านั้นฟอร์มดีจัดนะครับทางด้านของทเวนเต้ ชนะมา6นัดรวดนะครับชนะฮีเลนวีนนะครับ 4-0 เลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนฮีเลนวีนก็ชนะได้ 2-1 ชนะอาแจ็ก 3-1 ครับชนะวาลสไว 5-0 ชนะไนเมเกน 4-0 ชนะเอมเมน 3-0 นะครับเสียไปไม่กี่ประตูเท่านั้นนะครับ6นัดหลังเสียแค่3ประตูเองนะครับทางด้านของทเวนเต้ถือว่าฟอร์มดีอยู่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปสะดุดเองนะครับทำเกมรุกมาดีๆนะครับ ก็ไปพลาดท่าโดนสปาร์ตักสอยไปนะครับทางด้านของสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมบ้างนะครับผลงาน20นัดหลังครับทำเงินไป12นัดเลยนะครับเจ๊าไป2แพ้ไป6ถือว่าเป็นบอลทำเงินในลีกพอสมควรนะครับใครตามก็ทำเงินได้เยอะพอสมควรสำหรับทางด้านของสปาร์ตักรอตเตอร์ดัม นัดล่าสุดก็ทำเงินได้นะครับเป็นรองอย่างทเวนเต้ในบ้านเนี่ยเหนียวแน่นนะครับเป็นรองที่ครึ่งลูกก็ทำเงินให้กับนักลงทุนได้นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับอูเทคในบ้านครับ1-0 เกมเยือน2นัดล่าสุดนะครับชนะอูเทค 2-1 ชนะโกนิงเก้น 5-0 นะครับถือว่าฟอร์มเกมเยือนยังเหนียวแน่นนะครับในช่วง3นัดหลังที่ผ่านมาไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของทเวนเต้ครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับ อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยครับน้ำ-10ราคารองเนี่ยทะลุไปที่ลูกครึ่งครับน้ำล้น ราคาทางด้านของสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมรองลูกครึ่งอยู่ที่น้ำบวก10นะครับสกอร์สูงอยู่ที่3ลูกเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ยังต้องรอเช็คผู้เล่นอีกทีนึงนะครับเพราะว่าราคาสูงเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับ3ลูกในคู่นี้อาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับทางด้านของทเวนเต้เนี่ยชนะลูกเดียวก็ถือว่าชนะแล้วนะครับทางด้านของรอตเตอร์ดัมสู้สุดใจอยู่แล้วครับถือว่านัดแรกเนี่ยได้เปรียบมานัดนี้ถ้ามีประตูในบ้านของทเวนเต้นะครับถือว่าได้เปรียบทีเดียวนะครับนัดแรกเนี่ยเจ้ากันมานะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าครับทเวนเต้น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ ต่อเนื่องเลยครับเกมรุกที่ดุดันของทเวนเต้ในบ้านเนี่ยพอตัวสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงไปที่ทเวนเต้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่2เลยแหละครับต่อที่ทเวนเต้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันในคู่ที่2ครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับขวัญใจมหาชนคนรถแห่มาแล้วนะครับทางด้านของโบโดกลิมนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮามคามในทางด้านของนอร์เวย์ที่เปลิเกนนะครับลีกนะครับของนอร์เวย์นะครับคู่นี้เจอกันมา10 นัดหลังครับโบโดกลิมชนะไป4เจ้าไปถึง6ครั้งครับทางด้านของฮามคามยังไม่เคยชนะโบโดกลิมนะครับส่วนมากก็จบเสมอนะครับ 10 นัดที่เปิดราคามานะครับโบโดกลิมทำเงินไป 7 ครับเจ้าไป 1 ทางด้านของฮามคามทำเงินไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของโบโดกลิมนะครับ2-2 ก่อนหน้านั้นโบโดกลิมไปเยือนฮามคามชนะได้ 2-0 ที่ชนะได้ขาดขาดนะครับก็คือทางด้านของโบโดกลิมครับชนะในบ้านนะครับในดิวิชั่น2นะครับ 2-0 แล้วก็ 3-1 นะครับคู่นี้ยังสูสีอยู่นะครับส่วนมากก็ยังออกสกอร์ต่ำนะครับไม่แฮนดิแคปเนี่ยไม่ถึง 3 ลูกนะครับผลงานฟอร์มช่วงหลังของโบโดกิมครับเสริมทัพมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรผลงานค่อนข้างที่จะดีครับ20 นัดหลังชนะไป 15 นัด เสมอไป 3 ครับแพ้ไป 2 ครับนัดล่าสุดเอาชนะทางด้านของเรนแฮมได้นะครับในบอลถ้วยเนี่ย 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนวาลาเลนกาชนะได้ 3-1 นะครับ บอลถ้วยนี้ก็เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องครับในลีกเปิดบ้านรับไวกิ้งก็ชนะได้ถึง5-1นะครับนัดนั้นเป็น VIP ของเราด้วยครับกินกันแบบจังหนับกันทีเดียวนะครับ ผลงานที่เปิดแฮนดิแคปมานะครับ15 นัดชนะ 9 ครับแพ้ไป 6 นะครับก็ยังถือว่า กำไรอยู่นะครับทางด้านของโบโดกิมในช่วงนี้ครับทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านของฮามคามบ้างครับผลงานนัดล่าสุดนะครับบอลถ้วยเนี่ยเสมอกับเบลัมมานะครับ1-1ในลีกนัดล่าสุดไปเยือนโรเซนบอกโดนอัดมา 4-0 ครับ ก่อนหน้านั้นบอลถ้วยก็เอาตัวรอดได้นะครับเจอทีมนอกลีกนะครับก็ชนะได้นะครับในลีกเสมอกับริวสตอมไป 0-0 นะครับยังยิงไม่ได้นะครับในลีกเนี่ย2นัดแล้วนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนวาเลนกาก็แพ้ไปถึง 3-0 ครับ ในบ้านแพ้ทอมโซ่แพ้โมนะครับโดนต่อเนื่องเลยครับฮามคามนะครับช่วงหลังนี้นะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ เป็นทางด้านของ โบโดกริมครับเปิดราคามาที่ ค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับน้ำล้นนะครับทางด้านของราคารองอยู่ที่2ลูกเต็มน้ำบวก10ครับ สกอร์สูงไปที่3ลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้ก็อาจจะทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยนะครับที่3ลูกครึ่งลุ้นกันที่เม็ดที่4เลยนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องรอบอลเตะสักหน่อยครับอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3กำลังดีนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกไปนู่นเลยครับลูกครึ่งเลยนะครับสำหรับราคานี้ครับโบโดกิมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับทางด้านของฮามคามเนี่ย เป็นรองมหาศาลครับ2ลูกน่าจะมีสำหรับโบโดกิมก็ต้องลุ้นกันที่เม็ดที่3ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าโบโดกิมครับลุ้นเม็ดที่3น่าจะสนุกกว่าที่ไปรองเลยครับให้ต่อที่โบโดกิมครับราคา2ลูกเต็มครับน้ำเกือบบวก10นะครับ 0.79 ครับคู่นี้จังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่4ครับยังอยู่ในทางด้านของนอร์เวย์ลีกนะครับเป็นทางด้านของออสเกนแลนด์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมแกร่งอย่างโมนะครับคู่นี้เจอกันมา10ครั้งครับ ออสเนี่ยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเสมอ 3 โมชนะได้ถึง 6 ครั้งแต่นัดล่าสุดครับออสเฉือนเอาชนะไปได้ในบอลกระชับมิตรนะครับ4-3 ก่อนหน้านั้นก็ย้อนไปปีที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของโมเคยมาเยือนนะครับชนะได้2-1 ในบ้านของโมโมก็ถล่มไปถึง3-0ครับมีใบแดงด้วยนะครับ เปิดแฮนดิแคป10 นัดหลังที่ผ่านมาครับออสทำเงินไป 3 นัดครับทางด้านของโมทำเงินไปถึง 7 นัดนะครับเอ็นเอียงมาทางด้านของโมพอสมควรนะครับในช่วงนี้สกอร์สูงคู่นี้ครับเกิน 2 ลูกครึ่งเนี่ย10 นัดหลังเนี่ยเกินไปถึง 8 นัดนะครับ under เนี่ยแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดของออสนะครับนัดล่าสุดไปเยือนชาร์ปบอกแพ้มา 3-1 ครับก่อนหน้านั้นไปเยือน ซานเดฟยอสนะครับแพ้มา 4-1 นะครับ ที่ชนะเนี่ยชนะในบอลถ้วยครับนอกลีกนะครับในลีกก็ยังผลงานไม่ค่อยดีครับทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเสมอกับสตอมกอนเซตไปนะครับในบ้านนะครับ1-1 ผลงานล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าจะชนะในลีกก็เป็นเกมเยือนไปเยือนทอมโซ่เลยครับชนะได้1-0นะครับทางด้านของโมบ้างครับทำเงินให้นักลงทุนต่อเนื่องมาเรื่อยเลยครับนัดล่าสุดไปเยือนคริสเตียนซุนชนะมาได้ 1-0 นะครับในบอลถ้วยก่อนหน้านั้นไปเยือนไวกิ้งครับชนะมาได้3-4ทำเงินไปได้นะครับในลีกนัดล่าสุดในบ้านครับชนะซานเดฟยอสไปถึง5-0ครับแฮนดิแคป2ลูกเนี่ยถล่มทลายเลยนะครับทั้งสกอร์สูงรวมถึงทางด้านของแฮนดิแคปครับขาดรอยทีเดียวนะครับสำหรับโมในช่วงหลังนี้ยิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับ 5-6 นัดหลังเนี่ยยิงเกิน 20 ประตูไปแล้วนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโมทีมเยือนครับเปิดราคามาน่ารักน่าลุ้นอีกแล้วนะครับในราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับบอลต่อนะครับน่าจะยิ้มดีใจมากกว่านะครับราคานี้นะครับออสบีเควันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเหนียวแน่นหรือไม่นะครับแต่เหลาร้อยหลามองว่าครับโมช่วงนี้เกมรุกมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อไปที่โมครับราคาครึ่งควบลูกครับลุ้นกันที่เม็ดที่ 2 หรือราคาครึ่งลูกก็ได้ครับน้ำขาวๆสวยๆใสๆครับสกอร์สูงน่าจะมีครับ2ลูกครึ่งควบ3ครับเล่นกันไป2มุมเลยนะครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของฮัคเคนครับเจอกับมอลบี้นะครับฮัคเคนก็เป็นทีมผูกขาดพอสมควรครับในช่วงหลังนี้นะครับผลงาน10นัดหลังที่เจอกันมาครับฮัคเคนชนะไป5เสมอ4ครับทางด้านของมอลบี้ เคยชนะได้1ครั้งนะครับในบ้านของตัวเองที่ชนะฮัคเคนก็ย้อนไปปี 2020 นะครับมอลบี้ชนะไป3-1 ผลงาน3นัดหลังครับเป็นทางด้านของฮัคเคนทั้งนั้นนะครับที่ชนะนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะมอลบี้ไปถึง4-1 ในเกมเยือนในบ้านชนะมอลบี้ไป 1-0 นะครับแฮนดิแคปก็เจ้าไปนะครับทางด้านของฮัคเคน ที่ชนะ 3 นัดหลังไปเยือนก็ชนะได้ครับ2-1ก็เป็นสกอร์สูงถึง 2 นัด ส่วนมากก็ทางด้านของสกอร์สูงต่ำก็ยังเป็นสกอร์สูงอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับของคู่นี้ครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านฮักเคนก่อนนะครับไปเยือนวาเบิร์กมาแล้วก็ชนะมาได้ถึง 2-0 นะครับถึงแม้ว่าจะโดนใบแดงแต่นัดนั้นก็ตัวรอดไปได้นะครับก่อนหน้านั้นชนะโกเทนเบิร์กไปถึง4-1นะครับชนะแบบท่วมท้นทีเดียวนะครับ ในเกมเยือนก็ยังมีสะดุดให้เห็นนะครับ10 นัดหลังที่ผ่านมาฮักเคนไปเยือนยอร์กาเด้นแพ้ 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนฮามสตัดแพ้มา 1-0 เช่นกันนะครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่แต่ในบ้านเหนียวแน่นครับทำเงินได้ต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กฮักเคนก็ในบ้านก็ยังคง เป็นอาถรรพ์ครับว่าใครมาเยือนเนี่ยยากครับที่จะได้คะแนนไปนะครับทางด้านของมอลบี้ครับผลงานช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะครับ นัดล่าสุดครับผีเข้าครับไปเยือนโกลเด้นเบิร์กครับชนะมาได้ 1-0 ครับก่อนหน้านั้นแพ้ฮามสตัดไป 2-0 ไปเยือนยอร์กาเด้นแพ้ 2-0 แพ้ฮักเคน 4-1 ครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบอลถ้วยนะครับก่อนหน้านั้นชนะซิริอุสได้ถึง3-0นะครับถือว่ายังมีพิษสงนะครับสั่งทางด้านของมอลบี้นะครับในช่วงหลังนี้นะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของฮักเคนครับเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาน้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำขาวนะครับในราคารองราคา3ลูกเต็มเนี่ยน้ำล้นนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคานี้สำหรับทางด้านของฮักเคนนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอยู่ที่ว่าจะเจาะเข้าหรือไม่มอบี้ช่วงหลังก็ยังเหนียวแน่นนะครับนัดล่าสุดก็สร้างความมั่นใจมาให้กับ ผู้เล่นในทีมพอสมควรนะครับที่เอาชนะได้นะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยฮักเคนเนี่ยค่อนข้างดูจากการถ่ายทอดสดเนี่ยทางด้านของฮักเคนเนี่ยบุกดุดันเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลุ้นให้เจาะให้เข้าตั้งแต่ช่วงแรกๆครึ่งแรกหรือ10 นาทีแรกนะครับทางด้านของฮักเคนนะครับถ้ามีประตูน่าจะไหลนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเราระลาให้ต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างฮักเคนครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวๆอีกเช่นเคยครับจังหนับรับตังกันไปอีก1คู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่6นะครับเป็นทางด้านของสวีเดนอยู่นะครับยอร์กาเด้นครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนอร์โคปิ้งนะครับคู่นี้เจอกันมา10นัดหลังครับยอร์กาเด้นชนะไป3ส่วนมากจะเสมอครับเสมอกันถึง5นัดนะครับทางด้านของนอร์โคปิ้งชนะได้2นัดนะครับเปิดแฮนดิแคปมา10นัดยอร์กาเด้นทำเงินไป4ครับเจ้าไป2นะครับนอร์โคปิ้งทำเงินไป4นัดเช่นกันนะครับยังเจ้ากันอยู่ใน10นัดหลังนี้นะครับในการทำเงินนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับยอร์กาเด้นก่อนนะครับ นัดล่าสุดไปเยือนเอลฟ์บอกนะครับแพ้เสมอมานะครับ1-1ก่อนหน้านั้นชนะ AIK โซน่าในบ้านนะครับ1-0ชนะฮักเคนได้ด้วยนะครับชนะมอบี้นะครับ 1-0 เกมเยือนยังมีปัญหานะครับสำหรับยอร์การ์เด้นในบ้านยังหายห่วงยังไว้วางใจได้อยู่นะครับทางด้านของนอร์โคปิ้งบ้างนะครับแพ้มา3นัดติดแล้วนะครับผลงานยังดำดิ่งอยู่นะครับนัดล่าสุดแพ้บอมาปอสคาน่าไป 2-0 ก่อนหน้านั้นไปเยือนคักมาแพ้ 2-1 แพ้เออร์บอกในบ้านนะครับ2-1ครับที่ชนะเนี่ยชนะวาเบิร์กกับเดเกอร์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับล่างกว่านะครับ 3-1 แล้วก็ 2-0 ยิงได้เกือบทุกนัดนะครับช่วงหลังนี้แต่3นัดล่าสุดเนี่ยทำเงินไม่ได้นะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยยังไม่เข้าฝักนะครับทางด้านของนอร์โคปิ้งไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของยอร์การ์เด้นครับเปิดมาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับเพราะว่าทางด้านของนอร์โคปิ้งเนี่ยแพ้มา3นัดติดนะครับยอร์การ์เด้นช่วงหลังก็ฟอร์มดีครับในบ้านทำเงินได้ต่อเนื่องครับแต่นัดนี้เหล่าร้อยหลามองว่านะครับทางด้านของนอร์โคปิ้งเนี่ยแพ้มา3นัดก็จริงนะครับแต่ผู้เล่นที่เจ็บไปนะครับในช่วงที่ฟอร์มหลุดหายไปน่าจะกลับมาซ้อมกันได้ครบนะครับทางด้านของยอร์การ์เด้นในบ้านถึงแม้ว่าจะเด่นก็จริงนะครับแต่มาเจอทีมอันดับที่ใกล้ๆกันเนี่ย อาจจะกินไม่ขาดแล้วก็ต่อมาแพงถึง1ลูกเต็มครับน้ำ-10ราคารองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำล้นนะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็ติดปลายนวมสกอร์สูงกันไว้ด้วยก็ดีนะครับราคานี้ครับเหลาร้อยหลาเชื่อว่านอร์โคปิ้งครับไม่น่าจะแพ้นะครับในวันนี้นะครับราคา1ลูกเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยไม่เกิน1ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่นอร์โคปิ้งครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังเอาหูเข้าแลกครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับ ในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของ เอชเจเค เฮลซิงกินะครับกลับมาเป็นยักษ์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะได้นะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของ KTP ค็อตก้านะครับทีมอันดับล่างกว่าครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด10นัดล่าสุดเนี่ย เอชเจเค เฮลซิงกิชนะไป8นัดครับเสมอกันไป2ทางด้านของค็อตก้ายังไม่ชนะนะครับ ผลงานในแฮนดิแคปนะครับ10นัดหลังเฮลซิงกิทำเงินไป3นัดเท่านั้นเองครับเสมอไป1แพ้ถึง6นัดนะครับเวลาเจอกับค็อตก้าในต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ยิงไม่ผ่านแฮนดิแคปเท่าไหร่ครับผลงานล่าสุดก็เจอกันในบ้านของค็อตก้าเสมอกันไป3-3ครับก่อนหน้านั้นเฮลซิงกิไปเยือนชนะได้ 2-1 นะครับแล้วก็ 1-0 นะครับ2นัดที่เจอกันนะครับ แฮนดิแคปไม่ผ่านนะครับยังทำเงินไม่ได้4นัดแล้วนะครับที่เจอกันของเฮลซิงกิ ก่อนหน้านั้นที่ทำเงินได้ครับแฮนดิแคปเปิดมา2ลูกชนะไปถึง6-1ครับย้อนไปปี 2021 ในบอลถ้วยนะครับคู่นี้ก็ยังต้องรอลุ้นนะครับว่าราคาจะเปิดมายังไงนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับนัดล่าสุดไปเยือนลาติชนะได้2-1ครับที่เหลือในเสมอไป4นัดติดเลยนะครับในบ้านเสมอชัยนาโจแอน 0-0 ครับเสมอทางด้านของฮอนก้า 1-1 ไปเยือน IFK มาเรียฮามนะครับเสมอ 0-0 ไปเยือนอิลวิสก็เสมอ1-1ครับเป็น4นัดที่เสมอมาติดกันเลยนะครับก่อนหน้านั้นชนะอินเตอร์ตูคูได้นะครับในบ้านใน4-1ทำเงินได้นัดเดียวเท่านั้นในช่วงหลังๆที่ผ่านมานี้นะครับ ทางด้านของเฮลซิงกิ ก็ต้องมาดูครับว่าปลุกยักษ์ตื่นมาแล้วเนี่ยจะตื่นต่อเนื่องหรือไม่ครับทางด้านของค็อตก้าบ้างครับมีโต้มีเถียงนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดีนะครับแต่นัดล่าสุดมาสะดุดนิดเดียวเท่านั้นนะครับ นัดล่าสุดไปเยือนอินเตอร์ตูคูนะครับแพ้มา 2-1 ครับก่อนหน้านั้นชนะ VPS วาซ่าได้ 1-0 เสมอกับทางด้านของกิสตันเฮลซิงกิในบอลถ้วยนะครับ เกมเยือนนัดล่าสุดที่ชนะฮอนก้าได้นะครับ1-0นะครับผลงานก็ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับทำเงินให้นักลงทุนได้ต่อเนื่องครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นเฮลซิงกินะครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับแพงด้วยนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเต็ม ทางด้านของราคารองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวทุ่นๆเลยนะครับสกอร์สูงที่2ลูกครึ่งควบ3ครับคู่นี้ก็น่าสนใจในสกอร์สูงเช่นเดียวกันนะครับราคานี้เหลาร้อยหลามองว่าครับยักษ์หลับที่ตื่นแล้วเนี่ยจะตื่นต่อเนื่องหรือไม่นะครับหรือว่าจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็จะหลับต่อนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับทางด้านของค็อตก้าครับช่วงหลังฟอร์มดีนะครับล้มยักษ์กันมาหลายนัดแล้วนะครับแล้วก็ทำเงินให้นักลงทุนต่อเนื่องครับคู่นี้เนี่ยถ้าแพ้เนี่ยก็อาจจะแพ้ไม่เกิน1ลูกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับเชื่อว่าทางด้านของค็อตก้าครับใช้ความเหนียวแน่นนะครับเข้าแลกแล้วก็รอโต้สวนกลับน่าจะมี ทางด้านของอาวุธที่คมกว่านะครับลุ้นที่ลูกผีจับยัดเลยครับคู่นี้แล้วก็ลูก set piece ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่ค็อตก้าครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งครับจากนั้นปรับตังกันอีก1คู่ครับครบ7คู่วันนี้เลยนะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับ7คู่วันนี้ครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของสเปเซียกับเวโรนาครับเวโรนาถือว่าได้เปรียบนะครับทางด้านของสเปเซียผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะครับเวโรนาเปิดราคามาที่ราคาปอแต่ก็ยังเชื่อว่าสเปเซียครับน่าจะอาศัยความเหนียวแน่น แล้วก็ความแพรวๆของนักเตะนะครับเข้าแลกนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะจบท้ายด้วยการเสมอกันเพราะฉะนั้นรอกินหูนะครับคู่นี้ให้รองที่สเปเซียครับราคาปอครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับคู่2ทเวนเต้กับทางด้านของสปาร์ตักรอสเตอร์ดัมนะครับนัดแรกเสมอกันมา1-1มาโดนสปาร์ตัก รอสเตอร์ดัมเนี่ยตีเสมอในช่วงท้ายนะครับทเวนเต้เนี่ย ช็อกเลยนะครับนำมาก่อนแท้ๆนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านครับทั้งเสียงเชียร์ทั้งกองเชียร์หนุนหลังนะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับความมั่นใจก็มาเต็มเปี่ยมนะครับให้ต่อที่ทเวนเต้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับลุ้นกันที่เม็ดที่2นะครับไปต่อกันที่นอร์เวย์นะครับโบโดกลิมครับขวัญใจ มหาชนรถพระป่านะครับวันนี้เปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงครับกับฮามคามนะครับ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะผ่านนะครับสำหรับราคานี้ก่อนเตะเนี่ยก็น่าจะขยับขึ้นไปอีกนะครับสำหรับราคา2ลูกไม่น่าจะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โบโดกิมครับ2ลูกเต็มก่อนนะครับไปต่อกันที่ออสบีเคครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโมนะครับโมเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าโมเหนือกว่านะครับน่าจะทำเกมรุกเข้าใส่แล้วก็น่าจะเก็บ3คะแนนได้นะครับให้ต่อที่โมครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่ทางด้านของ สวีเดนครับเป็นทางด้านของฮัคเค่นนะครับเปิดราคามากับมอลบี้ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับฮัคเค่นเหนือกว่านะครับทั้งเล่นในบ้านด้วยครับอันดับเหนือกว่าคะแนนค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับผู้เล่นมาตรฐานดีกว่าครับมอลบี้ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเสี่ยงไปที่ฮัคเค่นครับขอให้ได้ลูกแรกเร็วๆนะครับ ให้ได้ลูกแรกเร็วๆลูก2ก็น่าจะตามกันมานะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อไปที่ฮัคเค่นครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของคู่ใหญ่พอสมควรครับยอร์การ์เด้นวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนอร์โคปิ้งนะครับคู่นี้ยอร์การ์เด้นครับก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนอีกเช่นเคยครับแต่เปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงนะครับถึงแม้ว่าอันดับที่จะห่างกันเนี่ยถึง3อันดับนะครับแต่มาดูดีๆแล้วเนี่ยทั้งสถิติรวมถึงทางด้านของคะแนนรายละเอียดคะแนนนะครับทางด้านของนอร์โคปิ้งเนี่ยสูสีกับยอร์การ์เด้นพอสมควรครับเปิดราคามาแพงแบบนี้ก็ขออนุญาตอิงไปที่ทีมรองครับอย่างนอร์โคปิ้งครับให้รองที่นอร์โคปิ้งนะครับราคาครึ่งควบลูกคู่นี้น่าจะจบท้ายด้วยการเสมอกันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็น เอชเจเค เฮลซิงกิ ครับยักษ์หลับนะครับที่ตื่นมาเพิ่งตื่นมา1นัดนะครับวันนี้เปิดราคามาแพงทีเดียวที่ลูกควบลูกครึ่งครับกับค็อตก้าแม้ว่าจะดูอยู่อันดับท้ายนะครับก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยทำคะแนนได้ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดีครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ขออนุญาตซื้อความเหนียวแน่นของค็อตก้าครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไม่น่าจะแพ้เกิน1ลูกครับให้รองที่ค็อตก้าครับลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับผมในคู่นี้ครับครบเรียบร้อยครับทั้งหมด7คู่ในค่ำคืนนี้ครับกับเราครับเหลาร้อยหลาครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับในช่องทางของ YouTube Channel ครับขอบคุณที่สนับสนุนกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับมีทีเด็ดแบบนี้ทุกวันให้ท่านนะครับทั้งบทวิเคราะห์รวมถึงทรรศนะเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้ามารับใน LINE แอดของเราได้ครับมีบทวิเคราะห์ดีๆนะครับทีเด็ดดีๆ VIP รวมถึงทางด้านของ โปรโมชั่นมากมายนะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ในช่องทางธรรมชาติของเรานะครับสนับสนุนกันด้วยนะครับแอดทักทายกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ